โอ้ยเพลินเพลิน
เอาเสียอีกแล้วติง
อืม
เสียตามอีก
ขึ้นคืออะไรวะขึ้นกำไรให้ลูกค้า
คือกำไรให้พวกคุณ
อืม โบนัสปีใหม่
พวกคุณจะไม่มีเงินเพราะว่าปีใหม่แล้วแจกเงินนะเนี่ย
เออดีมากเจ๊แจกเงิน
นี่
ใครทำได้ก็เอาไป
มา
ทำไม่ได้ก็กลับแต่ตัว
แจกเงินดีมาก ตานี้เต็งหก
ให้คนสวยนี่ไปเลย50,000
6 4
เต็งหก หกสอง หกสาม เต็งต่ำไปเต็งหกเต็งสี่ไปเต็งหก
หกไปใส่กัก62ไงเนี่ย
หกสูงไปเนี่ยต่ำสองใส่หกสูง
อืมเดี๋ยวแต่ตอนนั้นล่ะ
9 6 2
เออนั่นแหละ
เอออีกแล้วเจ๊จะไปเต็งหาด้วยบัด
ว้าวเจ๊ว่า
เต็งวะ
คอยบาละ
ฉันอยู่เฉยๆฉันก็ได้เงินแล้ว
<laughs>
ฉันไม่เอาถ้าเอาก็เอามาใส่3เนี่ยแหละ
เปิดแล้วนะ
เปิด
คิดว่ามาใส่3จะได้อยู่บ่
ได้
สองมานั่นแน่มา
โอ้ย
สองตำจ้าสอง
สี่มีสองเม็ด
เดี๋ยว
ตำ
เขาอยากสี่
เห็นหรอ
ตัวสองต่ำติ่งต่ำบ่
นั่นน่ะ
ออกสี่สี่สอง
ได้กิน
ต่ำสองเท่าไหร่ฮะ
10 ใบจ้า
10 ใบ หนึ่งสอง
ยา
ทำไมไม่เป็น4 4 4ไปเลยไป
คือบ่เต็งคือบ่หกมาแน่หกหลัดเรียบร้อยเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
สูง
เต็งต่ำ
หนึ่งสองสาม
นั่น
11
สี่ห้า
ชีวิตไฮโดอ่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เต็งตั้งบ่
เต็งสี่ของผู้ใดฮะ
เอาค่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาวเหม็นเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เปิดให้ดูนี่ด้วย ห้าเหม็น
เป็นไฮโดนะ
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หกบ่มา หกสี่สองนี่บันเทิง
อย่ามันปล่อยไป
แบบเก้าอีกแล้ว
อืม
เขาสิใส่11ได้มีคนใส่11
ชีวิตได้ดอก
ใหญ่นี่หนาวเดี๋ยวหาวเนี่ยหนาวเนี่ย แต่ก็ปิดดิเปิดแอร์อ่ะ
มันก็บ่ได้หมุนได้ล่ะเจ๊
เบาพัดลมเพื่อ
บ่มันบ่ได้หมุน
หกสามเอียว
มันบ่ได้เปิดได้หั่น
หกสามเอียว เนี่ยหก เต็มเครื่อง อ๋อ
63เอวบ่
อืม
ไปใส่6หาเลย อืม
เอาเจส้นผุนเด้อ ตัวเต็งนะกักสี่ต่ำ ตัวโต๊ดอยู่เอี่ยวเดียว
เอวเดียวเอาไปใส่6สูง
เด้อ
ตกกัก
กักสี่ต่ำ
สีตำ
อย่าครับ
เดี๋ยว
สี่ต่ำโต๊ดเอี่ยวเดียว
ตัวนั้นเอาไปใส่ตำเอวเด้อข่อยเอาไปใส่ตักตำเอวเอาไปใส่6สูง
เปิด
อืมเปิด
โอ้
อย่าหลุดมือเด้ออย่าหลุดมือเด้อสีเอียวแล้วอย่าหลุดมือเด้
ถวยความเลยเนาะพี่น้อง
เอียวเดียวอีหลีวะ
อ
นับให้ใช่
อย่าหลุดมือเด้อ
เอาจะไรบาทนี่
อย่างละห้าใบ10 ใบ
อันนี้กักซีตำเต็มเต็ม
นี่บ่เอาดิ
บ่ได้เอาจ้ะ
คอยเอากักซีตำ
จะเอาอย่างตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ย
นี่กินไปโหลดนะ10 ใบ
กินไปเลยนับเบิ้งดูจากใบ
แค่นี้วะ
อืม
เออนับเบิ้งดูจากใบมันอยู่เอียวเดียว
10ใบ
เต็มเครื่อง
โอเค
10 ใบ
นี่เจ้ากินตัวนี้ตัวมันถึกซะก่อนเนี่ยจังไปนับเออนั่นแหละ
9 10
สิ
20
อืม
30
อืม
ตัวใส่6 3เอียวบ่
โอ้
อ๋อเหลือไปถึงว่า6 4เอียว
70,000
ใจกันหลายกันตัวนี้
บ้า
นะ
70,000จ้า
คันใดสิให้อยู่เสีย
ใจได้กันเป็นหยัง รอบหน้าเลย
ลองถึกจ้า
10,000 20,000เนี่ยคอยนับเทื่อละแพ้เนี่ย
7 8 9 10
30,000 40,000 50,000 60,000 70,000ครบ
คำเอียว
30,000เนาะ
อืม
โอเค
โอ้ยคาดถวยก็ ถวยบ่ดื้อนะ อยู่แต่ตัว6กับ4อยู่นี่
เดี๋ยวเสียเวลา คนถ่า
มันหนูก็ซุ้มบ่วะ ไม่ใหญ่แต่ลูกนี่
ผสมโนด ลูกรีโมทก็มีลูกเนี่ย
ดูรีโมท
เอาดูรีโมทลงก่อนบาทที่นี่
ใจอย่ากด ใจอย่ากดใจอย่ากดรีโมทเด้อ
ไม่ไป สิกดนั้นจนมันถึงเวลาเลย
ทำไม เราไม่ได้เหรอ
เด้อ
เอาเลย
เห็นไหนดีอยู่ด้วยล่ะ เห็นไหนตลอด อยากยามไร คนอยากตกใจ
เขาบอกกับ ร้านเขาผุน
เอาที
ร้านเขาเบาน้ำ
นึกว่า พูดกับคนงาน
อันนะเต็งหกมา เต็งต่ำนะ ต่ำเอียว สามใบได้หกห้า
อืม
อันนี้ก็สามใบเด้อ
สีตังเด้อนี่สีตัง
สีตัง
เปิด
อืม
อ่ะเปิด
เฉลย
เอาไปได้ดินบ่
ห้าสองหกเรียบร้อย
ห้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเจ้าอยากมาสามใบ
เรียบร้อยนะ
บ่มี
แล้วก็เต็ง
อยากใส่
เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ย
เต็ง
เรียบร้อยแล้วนะ
เต็งหกสามไอ้หกสูงไอ้หกหาสามไปบ่
อืม
แม่นสามใบ
หนึ่งสองสาม
โอ้
หนึ่งสอง
กับ
ได้เงิน
สาม
เต็งยังอืม
ดีดิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เนาะถือดีเนาะ
12 13 14 15เต็งจักใบ
มากักสามสองก็แล้วนะ
เต็งมือหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อ้าว
ขยอคอยเถอะเจ
เบิดแห้งจะเสียเงิน
บ่เสียนะ
ฉันเสียเงินฉันไม่มีแรง
คือปอกลงนะ
แรงฉันน้อย ยาดมอีซันไปใส่แล้ววะ
อันนี้ยังน่ะ
กัก
เห็นยาดมแม่ไหมลูก
กักวะ ต้องคงต้องกักแล้ว สี่ยังวะ
ก็ไม่รู้ มันไปไหน
สี่ยังวะ สี่สี่สอง สี่สองสาม กักสามต่ำบ่
อืม
เต็งสี่
เห็นไหนเห็นไหน
เต็งสี่
ตะกี้ข่อยได้เต็งอีหยังบ่
มันบ่มีหยังดอกมันก็
ตัวเต็งสองอันบ่
เห็นไหนกินไหม
นี่ เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง
ของข่อยกักไว้เดี๋ยวสามสี่
ที่แรกนี่ที่แรกนี่ นี่เจ้าเข้าใจว่านี่
เห็นไหนเห็นไหนแม่มาเลย
ตอนนี้
อืม
ใส่เจ้าบ่ได้ลงนี่นี่ตัวเต็งอ่ะเออ
เดี๋ยวก็แล้วไป อันนี้เจ้ายักษ์ไว้ซะแส
บ้านเนี่ย
เออ
ข่อยยักมานี่
อืมข่อยเลยอันนี้มาใส่กัก
อ้าวตอนนี้มันยุ่งสิ
ข่อยมาใส่กักนี่ 30,000เด้อเจ้าเลยมาใส่นี่คือ
แมน แมน ขยับนี่มานี่อีกนี่นี่ตอนนี้
แต่ว่าขยัก
ขนาดว่าสำบายยัง
เต็งสี่เจ้า 30,000
ลูกก็ยังสีมือดีหนวดได้
เต็งสี่ละเต็มเต็ม
อะลูกแม่
สาม
กินไหมลูก
สามเอียวหกใบเนาะ
กินกระลง
ตับเอียวกับหกใบเนาะ
แม่น
อ๋อคันว่ามีสี่ ใส่ไปเลยตำสี่ อ่ะเบิ้ง
อ่ะ
เขย่าแห้งๆเขย่าค่อยๆสิ
ตามสามสอง
สองสี่สองสี่ก็ยังเหลือ
สอง เอ้ย
สี่สองเต็มเต็มคาราเบล
ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
เต็มเครื่องคอยละมา
ยังแนวจ้ะ
เบิดเลยล่ะของคอยเบิดผู้เดียว
12
ข่อยบ่ได้เสีย
ไม่ได้เสียงเลยเจ้าเอาเต็งสี่มาใส่ทำสามต่ำ
48,000
ตามตามบ่นึกว่าใส่เต็งตาม
เสียแล้วเจ้าซ่อมแล้ว ว่าเสียจังไงเนาะ
68,000
สอม30,000แม่นบ่
ซ่อมแล้ว
อืม
30,000
88,000 98,000 108,000 บาท
โอเค รู้เรื่อง
เอาไป8,000มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่ พยายามมาฟัง
100,000กับอีก8,000มั้ง
อืม
อีกแสนหนึ่ง
เอานั่ง
จ่ายสกอนสิเฮ็ดหยังจึงเฮ็ดเจ้า
ปวดหัวขนาดเมื่อใด
ไอ้เจ้ากักเท่าไหร่นะ10,000บ่
อืม
อ่ะไป
8 19 20ปึกละ20เลย
ฮะ20บ่20ก็ขึ้นไม่ค่อยตัวสนะ
5 6 7 8
ขึ้นในเพิ่น 10,000
ขึ้นมา 10,000
19 20
นับก่อน
กักเลย
นับเรือ
60,000
ตัวนับขึ้นในเพิ่น 10,000
เอาขึ้นมาให้เพิ่น10,000
อันนี้60,000อันนี้
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 6 7 8 19 20 8
80,000
4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 6 17 18 19 20 100,000
มา
100,000ตั้งคุณ
สูง
ซ่อมมาอีก
อ่ะ30,000
30,000
อืม
ดูดูกลมดูกลมลงไปดูดูทีเดียวไปนอนห่มผ้าเด้อลูกมันเย็นเด้
นี่มันนั่งกินอยู่โต๊ะเนี่ย
ยามบ่สบาย อ้าว
อ่ะใส่ชี
อืม
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด มันเสียเงินเยอะ
นะขยะนะเจมะเอาขยะมาให้เจมให้ อืม
เต็งสอง
เอากินลูกกิน
หัวโขก
หัวโปบ่ไม่เป็นไรแค่นี้
อืม
คนดีเก่งคนเก่งมาก คนดีเก่งมาก
สี่สอง
สมมติความทางนี้ด้านทางนั้นคุณตะแกะ
ต่ำสองหกหาเอาหกหาหกหามาใส่
656ไป
ต่ำสี่
มา
ตามสี่หก
กันไปดีกว่า
เอาตัวเก้าเนี่ยแหละ
กักสีไว้
อืม
อ่ะเปิด
ไป4 5 6
ห้อย ยังมีสีไหมล่ะ
มาแล้ว
ไม่ต้องมีสี่
สองสี่โอ้
หน้าเรียบร้อยเต็มคาราเบล
ย สอบอีกแล้วกู
เต็มคาราเบล
พะโล้
อีหยัง
เลย
ด้วยพะโล้ด้วยไม่มีที่จับนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ของมันจะเอา ทำเงินเงิน
เอาไหม
เอา
4,000 บาท
ห้าสอง เต็มคาราเบล
ใช่ของจ้ะ
ของคอย
งั้นขอเรามีแต่ตัวตัวนี้ก่อน
ตัว
เอ้า
ตัวเต็งคอยกระเทือเพิ่นเอาไปเต็งซี่เพิ่นได้ดอกของคอยเจ้าเข้าใจบ่นี่หนึ่งสองสาม
นี่ของไฟนี่ นี่ของไฟนี่ 20,000
หก
4 6 24
สี่
48,000
เออนั่นไป
58,000 68,000 78,000
โอเค รู้เรื่อง
นี่ดิ
มันค่อย
ได้เธอแพ้ก็ได้
ใส่ใจมาสองมา45,000แม่นบ่หก
45,000
ฮัดให้ตัวอันนี้30,000เอาไปก่อน
30,000เอาไปดอกหนึงซะก่อนนะ สองดอกอ่ะ แต่ว่าเจะอย่าลืมซ่อมไม้ข่อยเด้อ
เออ
35,000นะ
20,000
10
โอเค
45,000ครบ
อ่าเต็งสองนะครับ
นี่ 20,000เต็งสอง
เอาไป40,000ก่อน เอ้ยไม่ใช่ เอ้
มันมีจาก
สามหกไป70,000แล้วเจ็ด
มันมีทั้งหมดเท่าไหร่
30,000เด้ จังสี่อะ
มันจากอยู่
อ่านของเจ้าเท่าไหร่
เดี๋ยวอีก20,000เนี่ยเขาสอบให้
ของเจ้าเท่าไหร่70,000
68,000
นี่
78,000
สาม สี่ห้าหกเจ็ด 70,000
แปด
หกสี่ 24
78,000
74,000 หก
เอา
มันมีหกใบ
นี่มันมี12โอ้ยมี 6ใบ
หกใบ หกสี่ 24
เออ 74,000 เอาไปได้40,000
เออ 74,000
เอา4,000เอาไป
78,000มาใส่นอก
ฉันคิดผิด เนาะ
เท่าไหร่เนี่ย
ครบไป
โอ้
เอาไปหก
เออ
เอากับคนนำประทันเดี่ยวเนาะนี่ชิมาโอนมาเองอยู่
นี่20,000ครบ90,000ตกกระจายเพื่อนได้ตัวติ่งสองติ่งเอาเพื่อน
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เอามาย่ำได้เสียแต่ดอกบี้ซีนี่
เต็มคาราเบล
ที่แรกกักตัวนี้ใครอยู่เสียขึ้นมานี่เอามาขึ้นนั่น
กินแบบนี้ไปนั่งไปนอนกันไม่ต้องขาดยังไง ไม่ดันบ่ได้ไม่ยังบ่ได้ เอาไหม
เต็งสอง
เอาไหม
เต็งหก
ก็สี่สอง สองต่ำ
เนี่ย
เจ้าใบนะ10 ใบ
11
10ใบ
เอาไป
เอามาห้าใบนะ เป็น19
63บ่
อืม
63กักสี่สอง เจ๊ฟังเด้อ ตัวนี้อยู่คือเก่าเด้อ
อืม
สี่สองนะ นอกนั้นเอาเบิดเลย
อืม
มาอยู่ต่ำสองกับต่ำสี่อย่างละครึ่ง
อืม
ตัวเต็งหกนะ กักสี่ต่ำ เต็งหกกักสี่ต่ำ
เต็งหกกักสี่ต่ำ
เปิด อย่าเฮ็ดถ้วยความเด้อ คัน
ห้าสามตัวมันเดี่ยว
เห็นสี่กับสองนะอย่าเฮ็ดถ้วยความเด้อ
สอง
สองหนึ่ง
เอียว
สี่เออสองสองเมตรจ้าต่ำสองต่ำสี่ตอนนั้นกักสี่ต่ำมากินฟรี
สอง
เนี่ยตัวนี้พร้อมเนี่ยกักสี่ ต่ำสองต่ำสี่เอาละจ้า สองเมตร
60,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อันนี้ มาจากไสเหรอ มาจากหกบ่หรือไส
11 12 13 14 15 16
มาจาก 63 เนาะ63 ขาดเด้อ
อืม
17 18 19 30
อันนี้เดี๋ยวให้เจสอง 30กับสอมมาอีก15,000
15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ตัวนี้สอมอีก 15,000 นี่สอมมาอีก10,000
1 2 3 4 5 6 10
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 20
ดู
สองสามสี่ห้ายี่หกเจ็ด28 29 30อ่ะสองต่ำ10,000ได้ 30,000
สอง เต็งสอง
7 8 9 10 11 12 13 14 อ่ะเตียง20,000ได้30,000
โอเค
ดู
ยัง
พยายามเลยเจ๊ เต่งสองอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
สองมันสิมีจักตัวไปเลย ก็สิออกดี
มันมีข่อยก็นึกอย่างนั้นสองสามสี่ห้าหก ตัวเก่านะน้าเคยทำ
นี่นะแบบ
ต่ำสอง
สองมานี้ หนึ่งสี่
กันว่าสี่สี่สองกับสี่สองสอง
เจ็ดจุกเหรอ สองดอก
เอาอีกนะ เสียน้ำเงินน้ำสี่
ใส่63แม่
บ่มักสอง
ว่าจะไม่ใช่63
ที่เต็งสามเอาป่ะ
เต็งงั้นก็เต็งเอาตัวเจ้า
จะสิเอาป่ะ
หกสูงสี่ใบ
เอาเวิด
เอาไปเต็งสาม
สี่ใบ
เออ เต็งสามมาบัดนี้ กักสองต่ำ เดี๋ยวเด้อหาเอียว
สี่ใบ
สี่ใบ
ห้าใบ
อันนี้ห้าใบ เพิ่นมามีสามข่อยต้องกันไว้เอาเปิด
อ่ะคนเอามาติ่งสามมันบ่
เพิ่นเต็งสามข่อยกักสองต่ำ
อ๋อคือกัน
สามสี่ห้าเปิดมาเลย ฉันไม่ได้สามสี่ห้าแน่นอน
ห้าสองเอียวเรียบร้อยเต
เอียวนั่นแน่บือ็
มเต็มคาราเบลโอ้ข่อยเสียหาเอียว
หาเอียวแล้วนะหาสองเอียวเต็มๆเลย <laughs> ถูกรถ
หาทางสวด
เรียบร้อยเต็มคาราเบล บอกว่ามีสอง
เสีย เสียเต็งสองอีกแล้ว
ห้าสองเอียว
เสียเต็งสองอีกแล้วจ้
เต็ม
ยังเวลาบ่
าเต็มเต
เต็ม
จื้อ
็มเจขาดปูดจุดปูด <laughs> เอาอีกแล้วก็จากเสียเงิน <laughs> ถามกดที่หมดก็ได้กัน
ห้าสองเอียวเต็มเต็ม
ห่วยเจ้าหน่อยสิกดรีโมทดีกว่า
อย่า <laughs> ฉันว่าได้เรียนกัน
16 8ใบ
เอาไหม
ทำสองเนาะ นี่จะไว้ฮะ
ฉันเสียไปอีกเลย
สี่ใบ
ที่แบบนี้
ฉันเสียไปอีก60,000ดิ
เสียอีกแล้วเนาะ
สองตัว
สองตัว
เต็มคาราเบล
อันนี้30,000เนาะ อ่ะ20,000อ่ะ24,000เนี่ยหายอยู่
หาเอียวเนาะ
เออ
8 9 10ไป
โอเค ครบ
ที่แรกอัน เที่ยวไปเห็นบ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สองกับพยายามนี่ดิ
ห้าสอง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3
หาสองเอียวแม่นเมิดน่ะ
เต็มคาราเบ
4
หายเอียวหัวใจเด้อเด้ออย่าสิท่วงอีกเด้
ล
บ่ทวงดอกจำได้เยอะอันนี้สี่ใบ
เต็งสองใจเด้อ
1 2 3 4
อย่าเฝ้าเต็งสองข่อยท่านได้จักบาทอยู่
4 5 6 7 8 9 10
อ๋อมีเอ็นดึงดอกนี่
อืม
เอ็นบ่
<laughs> มีเอ็นดึงเด้
2 3 4
<laughs>
7 8 9 10
อย่าบอกให้เกียร์พะวง
4 5 6 7 8 9 10
เจแห่งที่เสียสองต่ออยู่เนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
เต็งสองมาบัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออ บ่หลายหรอก 20,000
แปด เก้ายี่สิบ
เงินเดือนเดือนหนึ่งพุ่นล่ะ
อืม
เต็มคาราเบลเลยเต็งสอง
เอ
เงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย
อ
บ่พอเดือนเขาเล่าหรอก
อืม
หาติบเอา
เจ้เจ้เพิ่นบ่มีเงินเดือนเด้เพิ่นมีเงินจากต่างประเทศมา
เราบ่มีเงินเดือนแล้วมีแต่เงินดอน
เออเพิ่นมีแต่เงินดอนบ่มีเงินเดือน
อืม
มีแต่เงินดอลลาร์
รอน
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลงัวตายงัวเป็นผัก
ว่าเป็นโรค
งัวเป็นโรค
ตรงเงินมาปัว
แหลน
ตายไปเจ็ดตัวแล้ว
งัวเนี่ย
สี่หายเว้ย
งัวตายเจ็ดตัว
โอ้ห้าตัวลูกมาห้าตัว
ห้าเองเหรอเอาแม่นับผิด
เต็งสอง ต่ำสองเต็งสอง
ลูกบอกห้าตัวเองแม่
เคยมาอยู่643เต็มคาราเครื่อง
ปล่อยตามธรรมศาสตร์บ่อยากบ่เยอะเมื่อย
เดี๋ยวเจ๊
เสียเงิน
ต่ำสามนี่อยู่คือเก่าเด้อนอกนั้นเอาเบิดเลย มาอยู่ต่ำสองกับต่ำเอียวอย่างละครึ่ง ตัวเต็งตัวกักนะ กักสองต่ำ เปิด
แป้ง ห้า สาม
นั่นแน่ถูก
เดี๋ยว
เดียว
หมดเลย
เสียแต่หาสาม
หาสามสองใบ กับกัก
ตัวกากไปอยู่ไส
กักมากักสองต่ำ
อืม20,000
20,000แม่นบ่
อืม
เอา40,000ไป
Thank you sir
นี่ไปอยู่ไส
อยู่ต่ำสองต่ำเอียว
16ใบ
16เป็น ซ่อมอีก8,000
อืม
อันนี้10,000
อืม
ต่ำสามของผู้ใดฮะ
สอบอีก 8,000
ของข่อยข่อยมาจากตำสองเจ้า
รวมแล้วสอบอีก 30,000ของนี่ของไผ
ของข่อย
ของเพิ่น
โอ้
ข่อยยังมาจากตำสองไปขายสอง
อันนี้ซ่อมอีก8,000เดี๋ยวค่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ไปหาสามเนี่ย
เจ้าใจเขาจะไป ข่อยลงแค่สองใบหนึ่ง
นี่
อ๋อลงสองใบบ่
อืม
ครบ10ใบ
อ๋อหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม จ่ายอยู่บ่ข้างนั้น
บอ